พวกเขาล้วนต่าง เลือก พุทธะ
พุทธะ มาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เขามาช่วยให้เราพ้นทุกข์
เจ้าต้องลืมตาของเจ้าบ้างอชาตศัตรู พุทธะบอกว่า ความรู้เพียงน้อยนิดเป็นอันตรายมาก พุทธะบอกว่า ให้เป็นอิสระจากความกลัว เมื่อไม่กลัวเขาก็จะไม่ คิดถึงอนาคต ไม่คิดถึงตัวเอง และไม่ต้องพึ่งพาใคร และเมื่อเราเป็นอิสระจากความกลัวแล้ว เราจะเข้าสู่หนทางหลุดพ้น
แม่ พ่อ